ฟังดูด่วนครับคุณผู้ชมชายแดนไทยเขมรกลับมาระอุอีกรอบหลังมีรายงานว่ากลุ่มจีนเทาบุกเข้ารื้อลวดหนามหน้าร้านค้าชาวจีนบริเวณร้านค้าใกล้คาสิโนทมอดาห่างไปทางทิศเหนือประมาณสามร้อยเมตรซึ่งเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทหารนาวิกโยธินตราดหลังปฏิบัติการยุทธการตราดปราบปรปักษ์เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยในคลิปดังกล่าวครับ เป็นคลิปที่คนเขมรเนี่ยมีการอัดแล้วทำให้เห็นภาพอย่างชัดเจน ว่ามีกลุ่มจีนเทาที่เหิมเกริมครับบุกรุกเข้ามารื้อลวดหนามแล้วก็มีการปักธงจีนด้วยนะครับล่าสุดมีอัปเดตจากนาวาเอกธรรมนูญวันนาผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อผู้สื่อข่าวหลังเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นซึ่งเดิมทีเนี่ยทหารได้วางแนวลวดหนามกั้นพื้นที่ปลอดภัยไว้กว้างกว่านี้แต่กลุ่มผู้ค้าชาวจีนนะครับซึ่งสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกลุ่มจีนเทาเนี่ย ได้มีการลากลวดหนามมาวางกั้นไว้ที่บริเวณหน้าประตูร้านของตนเองเนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัยและเกรงว่าจะมีคนเข้ามาขโมยทรัพย์สินในร้านหลังเกิดเหตุการณ์ทหารไทยในพื้นที่ได้เข้าตรวจสอบทันทีกลุ่มชาวจีนได้ขอให้รื้อออกแต่ทางทหารไม่ยินยอมจึงได้มีการเจรจาข้อสรุปว่าให้ย้ายแนวลวดหนามไปกั้นไว้ที่บริเวณหลังร้านเพื่อไม่ให้กีดขวางทางเข้าออก แต่ยังคงรักษาความปลอดภัยแนวเขตพื้นที่ปลอดภัยไว้โดยนาวาเอกธรรมนูญยืนยันว่าสถานการณ์ขณะนี้คลี่คลายแล้วโดยไม่มีเหตุรุนแรงหรือผู้บาดเจ็บและทางทหารนาวิกโยธินยังคงวางกำลังเฝ้าระวังและรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ดังกล่าวอย่างเข้มงวดเพื่อรักษาอธิปไตยและความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนซึ่งก็มีภาพนะครับที่คนเขมรเนี่ยมีการแอบถ่ายทหารนาวิกโยธินที่ยังเข้าประจำการอยู่ในพื้นที่ทมอดานอกจากนี้เนี่ยในภาพพื้นที่เนี่ยสิ่งที่กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือกลุ่มจีนเทาได้นำธงชาติจีนนะครับมาปักขึ้นเหนือดินแดนอธิปไตยของไทยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมโซเชียลกันแบบสนั่นนะครับหนึ่งในข้อมูลสำคัญจากเพจทางรถไฟสายมรณะถือว่าน่าสนใจครับโดยเพจดังกล่าวได้ออกมาวิเคราะห์ว่าการรื้อลวดหนามป้องกันตนเองของนาวิกโยธินบริเวณชุมชนจีนเทาที่ทมดเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ยแล้วก็มีภาพทางสื่อสังคมออนไลน์ที่คนเขมรจำนวนมากนะครับมีการแชร์คลิปดังกล่าวถึงการเข้ารื้อถอนลวดหนามบริเวณพื้นที่หน้าร้านค้าคนจีนซึ่งจากบทวิเคราะห์ของทางเพจทางรถไฟสายมรณะถือว่าน่าสนใจครับเพจวิเคราะห์ว่าวันแรกที่ภาพเปิดมาเนี่ยประชาชนคนไทยทุกคนต่างชื่นชมนาวิกโยธินของกองทัพเรือว่าเด็ดขาดวางลวดหนามอย่างหนา ทำหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็งลวดหนามเนี่ยวางยาวมากครับตามภาพที่มีการแชร์นะแล้วก็บอกว่ามาวันนี้ไม่ถึงหนึ่งเดือนลวดหนามถูกรื้อออกด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ฟังไม่ขึ้นทั้งหมดเพราะถ้าคุณบอกว่าตรงนี้ไม่ใช่ของไทยจริงๆแล้วเราไปวางเพื่อป้องกันตนเองตรงนั้นทำไม ถ้าวางแล้วมันคือพื้นที่แนวป้องกันตัวเองไม่ใช่หรือแต่เอาเข้าจริงพอไปวางแล้วกระทบชาวบ้านกับพวกจีนเทาคุณก็ปล่อยให้เขาเข้ามารื้อแบบนี้ถ้ากลัวมันเดือดร้อนขนาดนั้นทำไมไม่ไปล้อมหลังคาร้านมันครับแล้วปล่อยให้มันขายของไปไปล้อมหน้าร้านมันทำไมไม่งั้นก็ล้อมตามแนวเส้นปฏิบัติการจะได้จบจบในเมื่อตกลงหยุดยิงตามข้อตกลงว่าใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นและสิ่งนี้คืออะไรต่อไปนี้คืออะไรคนเขมรและจีนเทาที่อื่นๆก็จะใช้เหตุผลแบบนี้ในการลื้อลวดหนามเข้ามาได้ใช่หรือไม่เมื่อคุณวางลวดหนามแล้วมันคือเขตป้องกันตนเองของคุณต่อให้มันเป็นเขตของใครก็ตามถ้าไม่รักษาไปอย่าวางเสียภาษีเสียของที่ประชาชนมอบให้จากนั้นก็มีภาพอัปเดตออกมานะครับว่าลวดหนามเนี่ยกำลังถูกย้ายไปบริเวณหลังร้านชุมชนจีนเทานะครับเพื่อไปวางแนวป้องกันใหม่ตามอัปเดตของฝั่งทหารไทยจริงๆซึ่งเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าแน่นอนกำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ระอุเดือดมากๆนะครับบริเวณชายแดนไทยเขมรโดยหนึ่งในการวิเคราะห์ที่น่าสนใจครับผ่านเพจมังกรซ่อนตัวเนี่ยนะครับมีการออกมาอัปเดตว่าก่อนจะมีการรื้อลวดหนามที่ทมอดาเนี่ยมีสัญญาณหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งเป็นสัญญาณตอนแรกเนี่ยนะครับทางเพจก็ไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่จนกระทั่งเริ่มมีความเคลื่อนไหวชัดเจนเมื่อตัวแทนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยลงพื้นที่พบปะกันที่ด่านช่องสงำและก็บริเวณบ้านท่าเส้นที่มีการรื้อลวดหนามออกภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คำขู่ก่อนหน้านี้กลับมาถูกจับตามองอย่างจริงจังอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่ฮุนเซนขู่ไทยกำหนดเส้นตายยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าโดยตอนนั้นเนี่ยฮุนเซนส่งสัญญาณแข่งก้าวกดดันไทยระบุว่าไทยต้องเปิดด่านหากยังนิ่งเฉยจะยกระดับมาตรฐานทันทีทั้งการยุตินำเข้าสินค้าไทยและสั่งตำรวจบุกกวาดล้างทำลายเว็บพนันที่พัวพันกับข้าราชการและอดีตนักการเมืองไทยซึ่งตั้งฐานอยู่ในปอยเปตคำถามที่สังคมตั้งคือทำไมต้องรอจนถึงวันที่ยี่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านแน่จริงไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมไปเลยให้เห็นกันชัดๆว่าจะเอาจริงแค่ไหน อีกหนึ่งข้อที่ทางเพจมีการวิเคราะห์อย่างจริงจังนะครับก็คือภาพล่าสุด ที่ทูตจีนนะครับ ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีไทยอย่างนายอนุทินชาญวีรกุล แล้วก็มีการมอบเงินสิ่งของช่วยมนุษยธรรมกว่า ยี่สิบ ล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยก็เกือบ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับ แล้วก็ย้ำมิตรภาพไทยจีนแบบพี่น้อง สนับสนุนปราบสแกมเมอร์ พร้อมแสดงความเสียใจถึงเหตุการณ์เรื่องของเครนถล่มโครงการรถไฟความเร็วสูง เรื่องนี้มีรายงานนะครับว่า นายจางเจี้ยเหวยเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยนะครับได้มีการเข้าพบนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงมหาดไทยณทำเนียบรัฐบาลเพื่อมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ไทยเป็นจำนวนเงินสิบล้านหยวนและสิ่งของบรรเทาทุกข์อีกสิบล้านหยวนรวมมูลค่ายี่สิบล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยประมาณเกือบหนึ่งร้อยล้านบาท โดยทางฝั่งไทยขอบคุณประชาชนจีนชี้สะท้อนมิตรภาพไทยจีนอันแน่นแฟ้นพร้อมย้ำความร่วมมือรอบด้านที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง เอกอัครราชทูตจีนเนี่ยแสดงความเสียใจต่ออุบัติเหตุเครนถล่มในโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนยืนยันเนี่ยจีนให้ความสำคัญสูงต่อความปลอดภัยและกำชับบริษัทที่เกี่ยวข้องให้ร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงกับฝ่ายไทยอย่างโปร่งใส โดยทางฝั่งรัฐบาลไทยเนี่ยยังได้ทวงถามความคืบหน้าดีลที่จีนจัดซื้อข้าวไทย ห้าแสน ตันตามผลหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพร้อมผลักดันนักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยเพิ่มขึ้นซึ่งฝ่ายจีนยืนยันพร้อมเร่งนำเข้าข้าวให้ครบเป้าภายในปีนี้และสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยอย่างต่อเนื่องด้านการปราบสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เนี่ยเอกอัครราชทูตจีนก็ชื่นชมมาตรการไทยและย้ำพร้อมกำชับร่วมมือด้านบังคับใช้กฎหมายและแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อปราบปรามอาชญากรข้ามชาติอย่างยั่งยืนซึ่งสองมูลเหตุนะครับทั้งเรื่องของการออกมาเคลื่อนไหวของฮุนเซนและการนะครับเข้ามาพบรัฐบาลไทยของเอกอัครราชทูตจีนเนี่ย อาจจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้สถานการณ์นะครับในช่วงต้นคลิปเนี่ยเกิดขึ้นก็ได้เรื่องนี้มีการวิเคราะห์เชิงลึกแบบน่าสนใจเลยทีเดียวแต่สิ่งที่ต้องจับตามองเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือทางฝั่งของเขมรนะครับมีการเกาะติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังข้อตกลงลงนามหยุดยิงนะครับซึ่งถ้าหากสถานการณ์ที่ทมอดาเนี่ย เกิดกลายเป็นเคสตัวอย่างแล้วเขมรใช้ข้ออ้างดังกล่าว ในการจะกลับมาลุกล้ำเนี่ยนะครับทางโซเชียลในไทยเองก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีการออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากว่าถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องจัดการพื้นที่อย่างรัดกุมดูตัวอย่างบ้านหนองจานนะครับบ้านหนองย่าแก้วที่มีการวางตู้คอนเทนเนอร์อย่างชัดเจน เพื่อกั้นพื้นที่และบริเวณทำให้เขมรเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายหรือทำให้เกิดการชุมนุมประท้วงได้เหมือนในอดีตแต่ในพื้นที่ทมอดาเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนที่น่าสนใจว่าไทยกับจีนอาจจะมีดีลหรือข้อตกลงอะไรกันหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็กลายเป็นประเด็นว่าณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเนี่ยกลับมาระอุอีกรอบนะครับและความเคลื่อนไหวของจีนเทาครั้งนี้เนี่ยมันก็ช่างดูเหิมเกริมมากๆเลยทีเดียวต้องดูว่าทางฝั่งของทหารไทยจะมีการปรับกลยุทธ์อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆร้อนๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมถ้ามีอะไรรายงานเพิ่มเติมต่อจากนี้ผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ